ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการนิเทศติดตามตรวจสอบ เพื่อยืนยันระดับคุณภาพโรงเรียน ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ กิจกรรมโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับ 2 ดาว ประจำปีการศึกษา 2565 ด้วยความยินดียิ่งครับ โรงเรียนบ้านลุมภู เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลน้ำเกลี้ยง อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 1 มีพื้นที่ 9 ไร่ 10 ตารางวา ปัจจุบันได้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 110 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 9 คน บริหารงานโดย นายจิรวัฒน์ ธนวาที ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลุมภู บรรยากาศของโรงเรียนมีความร่มรื่น สะอาด สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ครูมีความรักและเมตตาต่อนักเรียน นักเรียนเคารพรักคุณครู ผู้บริหารมีการใช้หลักธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการงาน ครูทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข และชุมชนมีสัมพันธภาพที่ดีต่อโรงเรียนเป็นอย่างดี ปัญหาด้านคุณธรรมของโรงเรียนบ้านลุมภู เนื่องจากชุมชนส่วนใหญ่มีการประกอบอาชีพเกษตรกรรม และมีการรับจ้างด้วยปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ ผู้ปกครองส่วนมากจึงไปรับจ้างที่ต่างจังหวัด ปล่อยให้นักเรียนบางส่วนต้องอาศัยอยู่กับญาติพี่น้อง ปู่ย่าตายาย ขาดการดูแลเอาใจใส่เท่าที่ควร นักเรียนบางส่วนมีพฤติกรรมการติดเกม ติดโทรศัพท์ ทำให้ขาดวินัย ขาดความรับผิดชอบต่อหน้าที่การเรียน พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นความหวังที่ผู้ปกครองส่วนมากคาดหวังให้ทางคณะครูร่วมกันปลูกฝัง และแก้ไขปัญหาด้านพฤติกรรมของผู้เรียน ในการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 2 ดาว ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้สมัครเข้ารับการประเมินเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2565 มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ด้านที่ 1 โรงเรียน 1. โรงเรียนมีการจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน มีแผนพัฒนาคุณธรรมของโรงเรียน มีคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน หรือกรอบแนวคิดโรงเรียนคุณธรรม สพฐ และมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางสื่อต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วม มีการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของโรงเรียน ได้รับการยอมรับหรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากหน่วยงานภายในหรือภายนอกอย่างสม่ำเสมอ มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีกระบวนการบริหารงานที่เป็นระบบ บริหารงานด้วยความโปร่งใส เป็นธรรม ตรวจสอบได้อย่างชัดเจน และมีการประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูมีความรู้ความเข้าใจในด้านคุณธรรม จริยธรรม มีการจัดการเรียนรู้ ปลูกฝัง และประเมินคุณธรรม จริยธรรมของผู้เรียน มีความสามารถในการเป็นวิทยากรคุณธรรม และการอบรมด้านคุณธรรมต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในการแบ่งปันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และมีการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติจากบุคลากร หน่วยงาน องค์กรอื่นๆ ทั้งภายในและภายนอก มาตรฐานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมประจำชั้นเรียน นักเรียนมีการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนเป็นผู้นำด้านคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนมีการสร้างเครือข่ายและการมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ด้านคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ในโรงเรียนเพิ่มขึ้น โรงเรียนบ้านลุมภู มีการจัดทำโครงงานพัฒนาจริยคุณ เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ให้เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือความรับผิดชอบ ความมีวินัย และความพอเพียง ซึ่งชื่อของโครงงานพัฒนาจริยคุณ โรงเรียนบ้านลุมภู คือ ลุมภูรับผิดชอบดี มีวินัย ใส่ใจพอเพียง ซึ่งโรงเรียนบ้านลุมภู ได้จัดทำโครงงานสู่ห้องเรียน อาทิเช่น ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 โครงงาน รองเท้าเข้าที่เด็กดีทำได้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โครงงาน หนูน้อยรักการออม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โครงงาน เขตรับผิดชอบสะอาดด้วยมือมหัศจรรย์ เป็นต้น จากผลการดำเนินโครงงานพัฒนาจริยคุณสู่ห้องเรียน สามารถสรุปตามแบบสังเกตพฤติกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียนได้ดังนี้ 1. ด้านความรับผิดชอบ นักเรียนโรงเรียนบ้านลุมภูมีพฤติกรรมด้านความรับผิดชอบ ร้อยละ 97.27 2. ด้านความมีวินัย นักเรียนโรงเรียนบ้านลุมภูมีพฤติกรรมด้านความมีวินัย ร้อยละ 92.72 3. ด้านความพอเพียง นักเรียนโรงเรียนบ้านลุมภูมีพฤติกรรมด้านความพอเพียง ร้อยละ 95.45